If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีสวีดัสอีกเช่นเคยนะผมเราก็อยู่กับผมไอตีปาจอยนะผมอยู่กับสมบัติของ พูดกระจิ๋วนั่นเองนะก็เปิดมาแล้วนะค่าย PG นะก็จะปิดไปโคตรนานนานนมและนมนาน มาดูกันว่าหลังเปิดนี้มันจะแจกโคตรเหมือนโคตรกันหรือเปล่านะก็มาดูกันดีกว่าว่ากลุ่มอะไรได้พอดเขาแจ้งเกมอะไรกันบ้างนะ ตอนนี้นะเราก็อยู่ช่วงตี 5 7 โมงนะครับผมซึ่งต่อจากมาจองเวรเลยนะ ก็มาดูว่าผู้จิ๋วเหล่านี้ จะระเบิดระเบ้อสักแค่ไหนก็ฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ มาดูกันว่าจะตรงเขาเรียกว่าจะตรงหรือเปล่านะโบนัสรอบนี้นะผมพกมา800เลยนะ bet 5ก่อนแล้วกันนะ นวดไปทีนิดจิตแจ่มใสนะ ไม่รีบไม่ร้อนนะปั๊มเข้าไปแก้วเบียร์มาก่อนเลยเพื่อนอุ้ยเกือบมาช่องเดียว มาให้เสี่ยวเนี่ยเขาเรียกว่ามาหลอกให้เสี่ยวกันเล่นๆนะ พึบ พลับลูก ค่อยๆมานะค่อยๆมาไม่รีบไม่รีบไม่ร้อน ไม่รีบไม่ร้อน โอเค คิวนะผมเรียงแบบสลับสับขาหลอก ไปต่อดิ แล้วก็อะไรต่อดูเคมา3ตัว พลึบไปหนึ่งที สองทีลูก รีบสี่หมุนเลยนะ ช่างเงียบเหงาและวังเวงเพลงชวนง่วงหนาวหาวนอนนะ เป็นเพลงแดนไม่ได้เหรอวะพูดจิ๋วกูเนี่ย เพลงนี้แบบโอ้โห อารมณ์แบบนะ เอาใส่เมาค้างนะ โอ้เงียบเหมือนกันนะเนี่ยพูดถึงก็เงียบเหมือนกันนะเนี่ย บึ้มเข้าไปลูกขอวายสวยๆขอวายสวยๆมันต้องแบบนั้นเลยครับแล้วก็แตกวายช่องที่2มาแล้วจังหวะนี้พี่เจอุบาแทนเอดเฉยพี่เอ็ดมาเหอะพี่เอ็ด มาช่องที่3ช่องที่3สวยงามนะผมแตกวายช่องที่2มาแล้วจังหวะนี้ เอ้ยเติมแบบนั้นเลยเพื่อนอุ้ย scatter 3ตัว ถ้าขึ้นนะมือบันเทิงเลยโอ้โหเรียบร้อยมากันละนงละนาวละนวดละนาบ วันนี้ดวงงุมทำด้วยอะไรวะเนี่ยเล่นคือ รอบแรกนะฮะอันนี้คือพูดจิ๋วนี่คือเล่นรอบเดียวนะแต่พี่เสือนี่เล่น2รอบนะรู้สึก2 2ไม่ใช่2ดิ3เอา2รอบต้องเกมนู้นนะ ก่อนหน้านี้ ไอ้มาจองอะครับผม ไม่มาฟรีรัวๆนะ spoil ก่อนเลยกูใครอยากรู้อยากเห็นอยากดูก็นะ มีทั้ง3ช่องทางฝากไปดูกันด้วยนะจ๊ะ ไป ยาวๆนะเลย13หมุนตอนนี้ได้คูณ5มา จับจ้องจับจองกันแล้วนะ ปั๊มเข้าไปต่อลูกคิวมานะผมเสกขึ้นเรื่อยๆเสกคูณเสกคูณเรื่อยๆเลยเพื่อนแก้วบงแก้วเบียร์มาแตกวายช่องที่2มาจังหวะนี้ว่าเยี่ยงไรเพื่อนเอ่ย ลูกเคมา96นะ แต่ตอนนี้คูณ9แล้วโอ้โหดิ10 11 10 11เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมจังหวะนี้ขนมพุงขนมปังพุ่งผังกระมังตั้งดีต่อแล้วอะไรต่อโอ้โหลูกเกมาเรียงสลับสับขาหลอกนะผม คนหลอกผีแล้วผีหลอกคนก็ไม่รู้นะมาแบบรัวๆคูณ12ไปแล้วนะตอนนี้ เอาดิมันสุดตรงนี้แหละครับผมท่านผู้ชมรัวๆแสงมันแรงทะแยงตาแสบตาซะเหลือเกิน มีอะไรต่อไหมโอ้ยรัวๆคูณ13นี่คือมันมารัวแน่นอนนะถ้ามาดอกแบบ ใหญ่ๆแล้วดอกกลางๆนี่ก็คูณหนักเลยนะจริงคูณ13เนี่ยเยอะมากนะเนี่ยขนมปังเนี่ยมาเยอะ เพื่อนเอ้ย แต่เสียดายที่ bet 5นะเนี่ย ถ้าขึ้นฟรีสัก bet เท่าไหร่อ่ะ bet 10 bet 30นี่น่าบันเทิงนะเนี่ยคูณ14เนี่ยน่าจะเยอะน่าดูชม เดี๋ยวเราค่อยๆขยับขยายไปทีละนิดนะ โอ้ยสวยงามลูกเคมานะครับ112มา หมวกพุทจิ๋ว หมวกเขียวแม่งคุณได้โคตรยากเลยนะท่านผู้ชมจริงเพิ่งได้เนี่ย บึ้มเข้าไป AK มานะครับผมแล้วก็บวกบาลาบุงบาลาบ้องนะแล้วก็ลูกเจบวกเลข10เวเลกงเวเลกูดคูณ17ไปแล้วนะตอนนี้18นี่โอ้โห19 19ใช่ไหม19แล้วนะอุ้ยสุดยอดไม่มีดอกใหญ่เลยนะแต่ว่า752นะ ใน4โมงสุดท้ายว่าอย่างไรนะพี่พูดจะแถมหรือเปล่านะ ยัง อีกพี่พูด พลึบลูกเคมาเวลีกูดและจังหวะนี้ ขอแบบสุดยอดพลัง8พลัง9บึ้มเข้าไปลูกเอ็ดแดกไปที่เรียบร้อยนะ80 บาทแล้วมาอะไรต่อไหมไม่มา <laughs> เงียบเชียบเหลือเกินไม่เลย มา ก็จบไปที่เท่าไหร่นะคูณ21นะแต่ไม่มีดอกใหญ่เสียดายมาก คือถ้ามีโอกาสแบบดอกใหญ่มานะผมบอกเลยว่าคูณ20นี่คือ บึมบั่มอ่ะ บึมบั่มจริงนะเสียดายว่าฟรีเมื่อกี้มันไม่มีดอกใหญ่สักดอกเลยนะ เรื่อยๆเรื่อยๆขออนุญาตเพิ่ม bet หน่อย เหมือนจะไหลเฮ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเพื่อนใจเย็นเบรกก่อนโอ้โหแล้วแก้วมาเต็มจอ นี่เลย อ่ะไปเป็น30แล้วนะครับตอนนี้นะผู้ชม ก็นวดไปก่อน1เซตหรือ10หมุน ตอกแตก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 เสียงมันนะ ตอกแตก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  โอเค10โอ้ my god ถ้า10มานะน่าบันเทิงนะดอกเมื่อกี้ อย่างชอบอะ มาเต็มจอ พูดจิ๋วเราเนี่ย ออโต้ไพลอตมือไป โอ้โหแม่งช่างเงียบเหงานะหลังๆเนี่ย แอบแข็งนิดนึงนะแต่เราจะพยายามนวดนะครับดูจังหวะ เขาเรียกว่าดองเกลือ ดองเกลือก่อนนะแล้วค่อยเพิ่ม bet อัดยัดหน้าไปอีกเหมือนเดิมนะครับสไตล์เราสไตล์เฮียนะ บึ้มก็บายเลข10มาแตกวายช่องที่3นะครับผมขนมปังขนมปังไม่มาว่ะช่วงแรก เดี๋ยว bet 50ดีกว่าเพื่อนไป ยอดไป ต้องมาบ้างแหละนะ bet ต่ำๆนี่ไม่ค่อยมาเลยนะครับดอกใหญ่ๆเนี่ยมีดอกเล็ก ลึบ ลึบไปอย่างดีลูก เออ ฮะ เลข10มาสวยงาม ขอวายโอ้โหเคมาเต็มจอครับท่านผู้ชมบึ้ม ระหว่างโผล่มาทุกช่องทาง ติดแก้วเบียร์ไป23,000โอ้ my god ท่านผู้ชมแล้ววันนี้ลูกเจบวกลูกคิวมาแตกวายเรื่อยๆเรียงๆนะ แล้วก็ลูก10เฮ้ยเกือกมาต่อว่ะบัมเข้าไปนะครับแก้วเบียร์เอ็ดเกือกมาครบเครื่อง ครบเครื่องว่ะเพื่อน ดอกเดียวเลยอยากบอกเลยดอกนี้ท่านผู้ชมโอ้ my god สุดยอดพระราม8พระราม9นะครับผมสตาร์ทสุริยจักร ลิ้นพัน 25K นะครับผมก็จบไปเรียบร้อยกับพุทธจิวนะครับเนี่ยมันพุ่งตรงนี้แหละนะ คือจังหวะถ้าเราเข้าถูกหรือเพิ่ม bet ถูกที่ถูกจังหวะนะฮะมันพุ่งแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นว่าใครที่อยากรู้ช่วงเวลาอยากรู้เทคนิคต่างๆนะครับผมก็ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเลยละกันนะครับผมเปิดมานี่โบ๊ะบะจริง PG วันนี้ อ่ะ